เฮ้ย มีคนมาชาร์จผมอ่ะทุกคน อ้าว อ้าว วิ่งติดอะไรอ่ะ เฮ้ย มีคนโดน red zone ใครโดน red zone นะ เอ้า <laughs> คนนี้เขาจะไปชุบโดน red zone สองคนเฉย งงเลย สุดท้ายไปไหนอะวิโอ้โห เกือบตาย โอ้ my god
Marked a location. Marked a location.
ดาวเพื่อนดาว
Fall back to safe zone.
มีมนุษย์มาท้าทายลุงไอ้มนุษย์หวัดดีครับลงไหนเนี่ยเอ้ยมันลงที่เดียวกันอูซี่อ่ามันเอาอูซี่ไปไอ้มนุษย์มันเอาอูซี่ไปโอ้โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอุ้ยลบลบเฮ้ยเฮ้ยมาปะวะปืนปืนเฮ้ยได้เวกเตอร์ได้เวกเตอร์ไอ้มนุษย์ไอ้มาท้าทายลุงเหรอยิงแบบสันนิบาต <laughs> ไอ้มนุษย์เรายิงแบบสันนิบาตไปสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับไม่ต้องทำเสียงกระหลงโป้งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเล่น MK12 นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็อยากให้ดูเหมือนกันนะเพราะว่าหลายคนก็เคยดูลูกซองไปแล้วต้องบอกก่อนว่า MK12 เนี่ยก็มีเฉพาะใน map Livik นี้เช่นกันนะครับผมไม่ค่อยเห็นว่าผมเล่นเนี่ยก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อัดคลิป map นี้นะเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีคนดู map นี้เท่าไหร่นะครับ map นี้มันมันคนมันน้อยอะเนาะมันไม่ค่อยเดือดไม่ค่อยสนุกมากนะครับนะเป็น snipe แบบเคาะนะครับหรือว่า ดี เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับ คิว บี ยู ที่อยู่ใน map ของ Sanhok นั่นแหละคืออันเดียวกันเลยเทคนิคในการเล่นก็ง่ายๆครับใส่เก็บเสียงแล้วก็ยิงระยะไกลเอาคนก็แทบจะหาไม่เจอแล้วแต่ว่า map เนี้ยจะค่อนข้างเล็กนะครับทำให้การยิงระยะไกลหรือยิงไกลมากๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้นะยังไงก็ต้องยิงกันใกล้ๆอยู่ดีไม่มีคนเลยเหรอปกติต้องมีคนนะเอ้ยเฮ้ยผมเหมือนเห็นคนใช่ป่าววะเหมือนเห็นคนวิ่งไกลๆเจอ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  MK12 มาแล้วถึงเวลาแล้วสิเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าศัตรูอยู่ใกล้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปยิงฟรีดีกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ไกลเนี่ยเสร็จเลยนะเสร็จ เอ็ม เค เราแน่นอนนะครับแต่ผมยังไม่มีเก็บเสียงว่ะเฮ้ยเหมือนอยู่ใกล้ว่ะเฮ้ย มือที่สามเฮ้ยเขายิงกันเองคุณตี้คุณตี้บวกกันเฮ้ยเดี๋ยวผมไปล้าไอ้คนหนึ่งก่อนดีกว่าวะเอาคิวเอาคิว <laughs> เนี่ยคุณตี้ ล้าหน่อยเพื่อนอุ้ย เชฟให้แล้วครับมันมากันแล้วอยู่บนเขา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องปิดก่อนวะผมกลัวโดนอ้อมเนี่ย โยนระเบิดเหรอโอ้อ้ามันโยนระเบิด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเอ้ยข้างหน้า โอ้ my god เฮ้ยยิงไม่ออกอ่ะเฮ้ยผมเหมือนยิงไม่ออกอ่ะ เฮ้ยเนี่ยทัดมันลวนนะทุกคน เฮ้ยทัดมันลวนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยยิงไม่ออก เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวทำไมแค่น็อกอ่ะ เอ้าทำไมแค่น็อกคุณตี้เหรอ ผมยิงไปห้าแล้วนะงงเลยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เมื่อกี้ได้เก็บเสียงมาแล้วโอเคไปไหนอยู่เนี่ย ข้ามไปแล้วเหรอแต่เมื่อกี้มันแค่น้องนะหายไปไหนวะไม่รู้ยังมีอีกหรือเปล่านะครับทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย ข้ามวง ดีกว่าไหมผมว่าถ้าผมไปเอารถผมจะโดนดักไหม ว่ายได้อยู่นะไปผมไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่มีนะไอ้ตี้ลงไม้ไม่รู้ไปไหนครับน่าจะข้ามมาตั้งนานแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันบอกว่าดักในบ้านเลยเว้ย เลิกเล่นเลยนะ โอ้ my god มันมาอยู่ตรงนี้นี่เองเฮ้ยใช่ว่ะไอตัวลงไม้แน่เลยครับเนี่ย ดี พี น่าจะนอนงูดักผมแน่เลยแต่ว่าผมวิ่งเข้าบ้านก่อน เหลือโอ้โหเหลือเจ็ดคนเฮ้ยไปยิงกันตรงไหนเนี่ยมีคนยิงกันอยู่ครับเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงปืนนะ เอ๊ะหรือว่าหรือว่าอยู่ power pan วะ นั่นไง เห็นไหมอยู่ power pan ครับอยู่ตรงข้ามกับที่เรามาเลย โอเคถึงเวลาแล้วครับใช้ เอ็ม เค ครับยังไม่ได้ใช้เลยครับ <laughs> นี่คลิปนี้เราจะเล่น เอ็ม เค จริงปะเนี่ยอะยังไม่ได้ใช้ เอ็ม เค ตั้งนั้นด้วย น่าจะเสียงปืนเมื่อกี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับน่าจะขอบขอบวงอะ ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะเอ้ยใช่ว่ะ มีสโมก อุ้ยน้องไปคนหนึ่งอะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวอุ้ยระเบิดหลุดมืออีกแล้วอีกแล้วระเบิดอย่าหลุดมือดิ อ้าว <laughs> เข้าหัวพอดี ได้ใช้ไปแค่สองคิวเองนะครับ เดี๋ยวเล่นอีกเกมแล้วกันนะทุกคน โอ้โห เต็มตี้ขนาดนี้ ผมขอไปทางนู้นนะครับ พี่พี่ อึ๊บ ปืน ไม่เอาลูกซองไม่เล่น ทำไงดีวะเนี่ยทุกคน สถานการณ์แบบนี้นะครับเขาจะมีของเขาก็จะมาลุมโถมเราอะ เฮ้ยแต่แต่ผมแนะนำให้ลงตรงนี้นะครับทุกคนมันจะมีจุดปีนได้เดี๋ยวผมจะปีนให้ดูนะเนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาปีนดาดฟ้าตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราโดนโถมอะเราลงคนเดียวนะครับเนี่ยให้มันให้ลงฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะปีนได้อีกฝั่งหนึ่งจะปีนไม่ได้นะ ไอคนนี้เห็นเราอะ เห็นเราเฉยฮะ เนี่ยเห็นไหมพอเราปีนเนี่ย ถ้าเขาจะยิงเราเขาก็ต้องวิ่งไปตรงที่สูงเท่ากับเรานะครับต้องปีนเหมือนเราอะ อีกสองคนสับอุ้ย เอ็ม สิบหก <laughs> ไอ้มนุษย์ยิง เอ็ม สิบหก เดี๋ยว อีกสองคนเหรอ น่าจะเหลืออีกสองมั้ย ไม่แน่ใจนะครับเขาไม่โถมนะฮะผิดคาดนะตอนแรกผมนึกว่าเขาจะโถมผมเลยปีนขึ้นไปนะ โอ้ยอูซี่ เออ เอออูซี่ไอ้บ้าตกใจดิ <laughs> คือถ้าเจออูซี่นี่บอกเลยว่ากลัวครับลูกซองกับอูซี่นี่ผมโคตรกลัวเลย ถ้าได้ยินเสียงที่แบบสะดุ้งไง ไอ้บ้าเอ้ย
Five minutes later.
ในที่สุดเราก็เจอ เอ็ม เค สิบสี่ แล้วนะครับหลังจากที่หาตั้งนานนะแต่ว่าของแต่งนี่ยังไม่ครบอ่ะยังไม่ได้เก็บเสียงเลยอ่ะคือผมจะบอกว่าปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่เราควรจะใส่เก็บเสียงนะครับเพราะว่าระยะที่เรายิงอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นระยะกลางแล้วก็ไกลใช่ไหมการใส่เก็บเสียงก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย หาเราไม่เจอนะครับหรือหรือหาเรายากขึ้นหาเจอแหละแต่หายากขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บเสียงเลยกิบที่ผมแนะนำถ้าไม่มีกิบใช้ผมแนะนำให้เอากิบตั้งก็ได้นะครับหรือไม่ก็ กิบ L นะถ้าผมผมจะใช้กิบ L บ่อยนะครับกิบ L หรือกิบเบี้ยวกิบที่มันเป็นรูปตัวเหมือนตัว L อ่ะ อันนั้นก็เหมาะกับการเอามานั่งเคาะเหมือนกันนะเจอแล้วเจอแล้ว โอเคได้เก็บเสียงแล้วไปเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าครับถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ยิงก็ต้องขอโทษนะทุกคนนะ <laughs> คือตอนเล่นมา สองสาม เกมแล้วใช้ เอ็ม เค ไม่กี่นัดนี่ผมก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวหาไฮไลท์มาลงให้แล้วกันนะเดี๋ยวแบบ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนนะเมื่อกี้ เขาวิ่งไปหลังหินแน่เลยว่ะ เพราะเขาได้ยินเสียงรถเราแน่เลยครับยังไงเขาก็ต้องได้ยินเสียงรถเราอ่ะเขาวิ่งไปหลังหินแน่นอน เอาวะ ทัดอย่าลวนนะเฮ้ย เวลาแบบ อย่างเงี้ยชอบทัดลวนอ่ะ ว่าบนตึกมี ฮัลโหลเพื่อน เราได้ยินเสียงนายนะ เฮ้ยเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ อยู่ใกล้ๆเนี่ย เฮ้ยเนี่ยยิงไม่ออก อ้า ยิงไม่โดน ไปไหนวะ อุ้ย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 บนตึกยิงกัน อืมได้อยู่นะได้อยู่นะ เอ็กซ์ สี่ อ่ะโปะโปะโปะ คือผมแนะนำว่าควรใช้ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ แปด นะครับเพราะว่า เอ่อ เอ็กซ์ หก กับ เอ็กซ์ แปด มันจะเป้าเล็กกว่ามันจะเป้าเป็นจุดๆนะ เฮ้ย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 ยิงเอาเว้ยยิงเอาเว้ยถึงเวลาแล้วทุกคนผมว่าเราเราประชาดีกว่าผมว่าอยู่อย่างนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้ เอ็ม เค นะ นี่เพิ่งใช้ไปคิวเดียวเองไงเกมที่แล้วเราใช้ไปเท่าไหร่อ่ะสองหรือสามเนี่ยใช่ไหม ยังใช้แบบไม่ได้เยอะนะคือผมต้องบอกก่อนว่าโอกาสใช้มันยากนะครับเพราะว่าแมปนี้มันเล็กไง ใช้ปืนใกล้มากกว่า อุ้ยเหลือห้าคนเอง ตีสี่เอ้ยเจอแล้ว ดัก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  โอเคโอเคโอเค ชุดมาอุ้ย โอ้โหไอชุดมัมมี่ ชุดมัมมี่ขี้เด็ก ชุดมัมมี่ขี้เด็กชุดมัมมี่ขี้เด็กนี่นี่ เอาชุดพรางหายเลย พรางหายไปไหนวะเมื่อกี้อยู่นี่อยู่เลย อ่ะเดี๋ยวดิเอ็งต้องปีนออกกำแพงมานะเว้ย <laughs> ยิงแบบไม่มองโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม